สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ หนิงจะมาชวนถักเสื้อแบบนี้นะคะ ที่หนิงได้ถักแล้วก็ลงไว้ในเพจนะคะ แต่ว่าชื่อลายของเสื้อตัวนี้นะคะ ไม่มีชื่อลาย เดี๋ยวหนิงจะตั้งชื่อไว้ว่าเสื้อถัก TND 003 นะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกเวลาเพื่อนๆค้นหานะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ หนิงจะสอน ถักตรงช่วงขึ้นคอตรงนี้นะคะ เป็นคลิปแรกนะคะ หนิงจะสอนตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเวลาคลิปต่อไปหนิงก็จะมาสอนตรงช่วงตัว แล้วก็ เข้าแขนกับช่วงระบายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ไหมที่ใช้นะคะก็จะเป็นไหมเส้นเป็นไหมซัมเมอร์เส้น16อ้วนนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นเส้น18หรือว่าเส้น20ไม่อ้วนก็ได้ค่ะ ส่วนเข็มนะคะจะเป็นเข็มแบบนี้เบอร์4นะคะ ขนาด 1.25 มิลค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวที่หนิงจะสอนถักวันนี้นะคะ จะเป็นไซส์รอบอก38นะคะ ขึ้นโซ่นะคะ โซ่3ทำห่วงนะคะ เสื้อนะคะ หนิงจะเริ่มถักจากคอนะคะ จากคอลงมาค่ะ ก็ทำห่วงแบบนี้นะคะ แต่ใช้โซ่3นะคะ ก็ทำห่วงแบบนี้นะคะ ไป ทั้งหมดนะคะ 80 ห่วงนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ไซส์รอบอกเล็กกว่านี้นะคะ หรือใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มหรือว่าขยาย เพิ่มห่วงนะคะ ไปถ้าเล็กกว่านี้ก็อาจจะทำแค่สักประมาณ60 ห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าขอให้ลงเป็นเลขคู่นะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ไปทั้งหมด ของนี้จะทำ80 ห่วงนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงทำไปให้ครบเลยนะคะ ถักมาครบแล้วนะคะ 80 ห่วง ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะคะ ว่ารอบคอของเราจะได้ประมาณไหนก็ ให้ลองถักห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ลองวัดรอบคอดูนะคะ ไม่ต้องวัดติดคอมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาเก็บคอกันทีหลังอีกนะคะ ของหนิงนะคะ ได้ 80 ห่วงแล้ว เราจะมาทำการเชื่อมให้เป็นวงกลมนะคะ ก็คือรอบคอค่ะ ตรงนี้ต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่า มันอาจจะพลิกไปพลิกมาได้อะค่ะ ต้อง เนี่ยค่ะ เราก็มาเอ็กติดกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะคะว่ามันพลิกหรือเปล่า เราก็ได้ห่วงรอบคอแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแถวที่1เลยนะคะ เราได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เลื่อนห่วงมานะคะ ให้ห่วงนี้นะคะ มาอยู่ตรงกลางช่องเนี้ยค่ะ ถักเลื่อนห่วงมาเลยนะคะ 1ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ขึ้นโซ่5ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ควักลงไปในช่องเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้น ก็พันหัวเข็มนะคะ มาควัก ช่องถัดไปนะคะ แล้วก็ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่2ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ รอบคอเลยนะคะ แถวแรกนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะคะ แบบนี้นะคะ แถวแรกให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปจนรอบคอเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะทำ ไปวนรอบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ค่ะ ของหนิงก็ถักมาวนครบ รอบคอแล้วนะคะ แถวแรกนะคะ แล้วก็ถักมาถึงตรง จุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อกันนะคะ พอเราถักมาถึงห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ จนถึงตรงจุดเริ่มต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ให้เรานะคะ X ไป ตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ X ไปแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะเราก็ ถักเลื่อนห่วงนะคะ ให้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ขึ้นโซ่3โซ่5ค่ะ 1แล้วก็ X ลงไปในช่องเดิมนะคะ ขอโทษค่ะ พันควักลงไปในช่องเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ถักแบบนี้นะคะ ไปอีก พอเราได้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็จะนับไปอีก 1 2 3 4 ถักไปอีก4ช่องนะคะ แบบนี้นะคะ นับรวมจากจุดเริ่มต้นด้วยตรงแถวที่2ในตรงนี้ก็จะได้เป็น5ช่องนะคะ 1 2 3 4 นับรวมตรงจุดเริ่มต้นด้วยนะคะ พอช่องถัดไปค่ะ ช่องถัดไปนะคะ เราก็ซ้ำไปอีก เพิ่มช่องใน ช่องเดิมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักเหมือนตรงนี้เลยค่ะ ไปอีก4ช่อง แล้วพอจะขึ้นช่องที่5เราก็จะมาถักแบบ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็นับไป 1 2 3 4 จากช่องที่เราเพิ่มเอาไว้ตรงนี้นะคะ พอได้4ช่อง ช่องที่5เราก็จะถักเหมือนตรงนี้เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ วนไปจนรอบคอเลยนะคะ เป็นแถวที่2นะคะ จะทำรอบคอเลยแบบนี้ก็คือ ทำแบบนี้1ช่อง แล้วก็เว้น แบบนี้4ช่อง แล้วพอช่องที่5เราก็จะทำแบบนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวหนิงทำไปจนรอบคอเลยนะคะ แล้วเดี๋ยว ขึ้นแถวต่อไปเรามาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ แถวที่2นะคะ หนิงถักมา วนรอบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยว เราจะมาเชื่อมตรงจุดเริ่มต้นแล้วก็ขึ้นแถวต่อไปนะคะ พอเราถักมาจนถึง วนรอบมาแล้วนะคะ มาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้นะ เพื่อนๆดูนะ แล้วเราก็จะพันหัวเข็ม แล้วก็ควักลงไปช่องนี้นะคะ ช่องแรกเลยค่ะ ช่องนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่2แบบนี้นะ แล้วก็ X ลงไปตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะมาขึ้นแถวที่3เราก็เริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะให้ห่วงนี้นะคะ มาอยู่ตรงกลางด้วยกัน เลื่อนห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่5ค่ะ แล้วก็ควักลงไปในช่องเดิม แบบนี้นะคะ แถวที่3นะคะ แถวที่3 4 5 แล้วก็6นะคะ จะถักแบบนี้นะคะ วนรอบเลยนะคะ ถักทุกช่องเลยนะคะ วนรอบ ไปอีก4แถวนะคะ จนถึงแถวที่7 ถักเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะถักให้ดูนะคะ ก็คือถักแบบเหมือนเดิมเลยค่ะ ถักทุกช่องนะคะ วนรอบคอเลย จริงๆแล้วลายนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบลายง่ายๆนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญมันขึ้นอยู่ตรงการขยายลายอะค่ะ ว่าเราจะทำยังไงให้มันพอดีกับไซส์ของเรานะคะ นี่ก็2ช่องใช่ไหมคะ เราก็ถักไปทุกช่องเลย ทำแบบนี้นะคะ ไป ให้ครบเลยนะคะ อีก4แถวก็จะเป็นทั้งหมด6แถวนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะทำ4แถวเลยนะคะ เดี๋ยวพอ ครบ4แถวแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไปจนอันนี้แถวที่1 1 2 3 4 5 6เดี๋ยวนะคะอีก4แถวก็จะเป็นแถวทั้งหมด6แถวนะคะ เดี๋ยวพอครบ6แถวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ว่าจะถักแบบนี้วนรอบเลยแบบนี้4แถวนะคะ ค่ะหนิงทำมาครบแล้วนะคะ ก็ทั้งหมดนะคะ6แถว จากตรงนี้นะคะ4แถวที่เราทำแบบวนรอบไปเลยตรงนี้ก็จะได้4แถว รวมกับเริ่มคอ2แถวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น6เดี๋ยวเรามาขึ้นแถวที่7กันเลยนะคะ ขึ้นแถวที่7นะคะ ตรงนี้จุดที่เราเชื่อมต่อนะ เราก็เลื่อนห่วง ไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็พันควักไปในช่องเดิมแบบนี้ค่ะ จากนั้น ได้3ช่องแบบนี้นะคะ พอช่องที่4ตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มช่องนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะถัก ไปอีก2ช่อง พอช่องที่3เราก็จะเพิ่มแบบนี้ค่ะ เพิ่มเป็น3เพิ่มแบบนี้นะคะ เป็น3ขาแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ แถวที่7นี้นะคะ เราจะถักแบบ เพิ่มนะคะ เพิ่มแบบนี้3ขา แล้วก็เว้นไป2ช่อง แล้วก็มาเพิ่ม3ขา แล้วก็เว้น2ช่องแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้วนรอบเลยนะคะ เดี๋ยวนิ้งถักไปวนรอบเลยนะคะ แถวที่7นะคะ ถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ วนรอบมาแล้วนะคะ จนถึงจุดเริ่มต้น พอเราถักมาถึงตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ แบบนี้นะ เราก็ พันหัวเข็มนะคะ1ครั้งนะคะ แล้วก็ควักลงไป ช่องนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่2ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแถวที่8นะคะ แถวที่8 9 10 แล้วก็11นะคะ 4แถว จะถักเหมือนตรงนี้เลยค่ะ เหมือนแถวที่หนิงถักไปที่แรกเนี่ยนะคะ ก็คือจะถักวนรอบไปเลยนะคะ 4แถว ไม่ต้องเพิ่มห่วง ไม่ต้องเพิ่มช่องอะไรใดๆนะคะ ถักไปจนถึงแถวที่11ก็คือ ตรงนี้แถวที่7 8 ต่อไปแถวที่8 9 10 แล้วก็11นะคะ อีก4แถว เดี๋ยวหนิงจะถักเลยนะคะ เดี๋ยว พอถักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือจะถัก แบบนี้เลยค่ะ ถักวนรอบไปเลยนะคะ 4แถวถักเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงถักไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ หนิงก็ถักมาจนถึง ของ ดูแล้วนะคะ ก็คือว่าจะถักมาจนถึงแถวที่12เลยนะคะ ก็คือถักวนรอบเลย ตอนแรกว่าจะถักแค่ถึงแถวที่11นะคะ แต่ว่าลองดูแล้วน่าจะไม่พอก็เลย จะถักมาจนถึงแถวที่12นะคะ ที่เราจะถักวนรอบนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะขึ้นแถวที่13นะคะ เดี๋ยวมาดูเลยนะคะ แถวที่13นะคะ ก็ เลื่อนห่วงนะคะ ให้มาอยู่ตรงกลางช่องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ควักลงไปนะคะ
ใช่โย
ทำแบบนี้นะคะ ไปทั้งหมดนะคะ 5ช่องนะคะ ก็คือ รวมช่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนิงทำให้ดูนะคะ
นี่กูจะคราฟคอมอันนึง แต่ขาดเหล็กอะ มึงตายได้ไง
ก็จะได้5ช่องแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ จากนั้นนะคะแถวนี้เราก็จะเพิ่มเป็น3ขานะคะ ก็คือจะเพิ่มเหมือนที่เราเคยถักไป แถวแรกๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะถักไปอีก4ช่องนะคะ4ช่องแล้วเราก็จะเพิ่มแบบนี้ ช่องหนึ่ง ก็คือเว้นไป4ช่อง แล้วก็เพิ่ม3ขาช่องหนึ่ง
กูออกไปนอกบ้านแล้วใช่ไหม กูลืมด่า กูจะออกไปตรงที่มันมีหินกูจะออกไป
ได้4ช่องแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ นะคะ ช่องนี้ แบบนี้นะคะ เราก็ถักแบบนี้แหละค่ะ วนรอบชิ้นงานไปเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะถักไปวนรอบเลยนะคะ ค่ะ แถวที่13นะคะ ก็ถักมา จนชนจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ พอมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เราก็ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ ทิ่มลงไปช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่2แบบนี้ค่ะ ทั้งหมดก็จะได้13 แถวนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพอแถวที่14 15 16 17 และ 18 นะคะ อีก5แถวนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ถักวนรอบไปเลยนะคะ ถักทุกช่องนะคะ ถักวนรอบไปเลยไม่ต้องเพิ่มห่วง ไม่ต้องเพิ่มช่องนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ถักไปอีก5แถวนะคะ วนรอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะช่วงคอ ตรงนี้นะคะก็จะได้ทั้งหมด18แถวนะคะจากคอลงมา ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะหนิงจะสอน เราจะมาขึ้นตรงช่วง เข้าแขนนะคะกับแบ่งตัวแบ่งแขนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ